ไปไงแม่มะริ หายหน้าหายตา
คิวที่หกครับ
มีปัญหาอะไร
ปวด ปวดบ่านะคะ ปวดบ่าปวดตัวแล้วก็ปวดหัวอย่างเงี้ยค่ะ
ปวดด้วยเหตุผลอะไร
ปวดบ่าปวดตัวปวดหัวครับ
แล้วก็
ปวดมากี่เดือนกี่ปี
ปวดจริงๆอะปวดมานานแล้วค่ะแต่ว่าหนักๆเนี่ย5 วันมาเนี่ยค่ะ
5 วันวันนี้เธอเคยมาอยู่นี่ป่ะ
แล้วก็ออกร้อนขาวิ่ง ค่ะอยู่ค่ะ
เธอมาบวชเหรอ
ค่ะ
กี่วันบวชให้ใคร
2 เดือนสรรพสัตว์ค่ะ
ฮะ
2 เดือนค่ะสรรพสัตว์
บวชให้สรรพสัตว์เหรอ
ค่ะแล้วก็ลาถึงกลับไปเดือนกุมภา ก็กลับมาหาหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มานี่อีกนะคะรอบนี้ปวดเหมือนเดิมไต่ตามหลังแล้วก็ลงขาเนี่ยค่ะ
เธอเคยถูกคุณไสยป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เธออยู่จังที่ไหน
อยู่สมุทรปราการค่ะแต่จริงๆอยู่ปราจีนบุรีนะคะ
ที่ปราการ ปราจีนบุรีเหรอดินแดนใกล้ๆกับพวกนั้นนี่หว่าดินแดนเล่นของนี่
ไม่รู้เหมือนกัน แต่หนูมาอยู่กรุงเทพนานแล้วนะแต่หนูมาอยู่กรุงเทพนานแล้วนะ
ฮะ ไม่เกี่ยวแล้วเธอกลับไปบ้างแล้วป่ะ
78 กลับตลอด
กลับก็เสร็จ
<chuckles>
กลับก็เสร็จ
ค่ะ
แล้วตอนนี้มีอาการอะไรบ้าง ที่ชัดๆเลยตอนนี้
มันหนักบ่า
ตอนนี้หนักบ่าเหรอ
แล้วมันก็ไต่แล้วมันก็หัวมึนงงจำอะไรไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย
ตอนนี้
ลืม
นอนดึกก็เปล่า
ไม่ดึกค่ะ
ทำอะไรตอนคืนถึงนอนไม่ดึกทำอะไรอ่ะ
ก็นอนภาวนานี่แหละค่ะบางครั้งก็ฟังอะไรธรรมะไป
ที่ เหรอ มีคิดมากก็เปล่า
มันก็มีส่วน
มีส่วน
<chuckles>
คิดมากก็ช่วยไม่ได้นะเว้ย
ไม่ใช่หลวงพ่อแบบว่า
เอาวิญญาณมาเกาะเอาบุญไป เอาบุญหลวงพ่อไปออกจากร่างนี้ได้แล้วได้บุญได้กุศลแล้วออกไปได้แล้ว อย่าให้มึนอย่าให้งงอย่าให้ เมื่อยอย่าให้ชาอย่าให้ล้าอย่าให้ณเวลานี้สมองเป็นไงบ้าง
สมองมึนงง
มึนหรือเปล่า
มึนงงครับ
งงค่ะแบบเบลอ
ตอนนี้ยังมึนอยู่มากไหม
ตอนนี้ไม่ค่อยมึน
ไม่เป็นละ
ค่ะ
คิดออกก็ยังตอนนี้
<chuckles> คิดออกค่ะ หลวงพ่อเดี๋ยวจะถามหลวงพ่อว่า แม่ไปรับของแบบ
แม่เธอเหรอแม่ไปเธอแล้วไปทายาทอสูรเหรอ
ค่ะ ประมาณนั้นไม่ใช่ประมาณนั้นแต่ว่าหนูไม่รู้คือครอบครัวไม่รู้ว่าแม่ไปเอามาตอนไหนไม่รู้แล้วมัน
แม่เธอเป็นคนจังหวัดอะไร
คนจังหวัดเดียวกันนี่แหละค่ะ
ปราจีนเหรอ
ค่ะมันมีส่วนกันไหม
เขาก็อาจจะไปรับมาก็ได้
ใช่ค่ะรับมาค่ะ
เหรอ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือ
ไม่มีถ่ายทอด
สวดถอนไปแล้วแล้วมันมีวิญญาณอยู่
ไม่มีไม่ไปหรอก
นั่นแหละแล้วทำยังไงคะหลวงพ่อคราวนี้ แล้วทำนาย
แล้วมันเคยเข้าเธอเปล่า
นี่แหละต้องจะถามหลวงพ่อว่ามันเข้าไหม
แล้วเธอกลางคืนนอนหลับมากมายเปล่า
กลางคืนหลับดี แต่มันปวดตัวนะคะปวดมันอะไรมันไต่ตามหลังอย่างเงี้ย
เหรอมันเลื้อยเหรอ
ค่ะประมาณอย่างนั้นแหละมันไต่มัน
ตั้งแต่หัวถึงไหน
เนี่ยถึงขาออกร้อนขาตัวเนี้ย
ตอนนี้มันวิ่งไปตรงไหน
ตัวนี้ไม่วิ่ง
ตอนนี้มันเงียบเหรอ
ค่ะมันเงียบอยู่ ตอนที่นั่งอยู่รอก็วิ่งอยู่
นั่งรออยู่เป็นอยู่เหรอ
เป็นค่ะ
ตอนนี้มันไม่ขยับตัวเหรอ
จ้าตัวนี้นิ่ง
มีแรงหรือเปล่านะเวลานี้ แขนน่ะ
แขนมีแรงอยู่ค่ะ
ยังมีแรงใช่ไหม
มีแรงอยู่
แล้วมันเคยวิ่งตามแขนหรือเปล่า
ไม่วิ่งไม่ลงขา
มันไม่เคยวิ่งเหรอ
ค่ะมันจะลงขามันจะวิ่งตามขา
จะลงขาอย่างเดียวเหรอข้างหลังมีป่ะ
ค่ะ เป็นบ่านะคะเนี่ยบ่า
เป็นบ่า
บ่า
คอเป็นป่ะ
เป็นค่ะ หัวปวดมากเลย
มันเจ็บป่ะ เจ็บมากเจ็บหรือเจ็บนิดหน่อย
เจ็บนิดหน่อย
ข้างหลัง
เจ็บแต่เท้า เท้าออกร้อน
ตรงไหนที่เจ็บ
จะเป็นอยู่บ่าเนี่ยค่ะเนี่ยตอนนี้เจ็บแค่ไป
ตอนนี้เจ็บอยู่เลยป่ะ ตอนนี้ณเวลานี้ไม่เจ็บแล้ว
ตอนนี้ไม่เจ็บ ค่ะ มัน
ไปหลงขายัง ขาก็ไม่เจ็บ
ออกร้อนขานะคะ
ฮะ
ออกร้อน
ออกร้อนขาครับ
มันลงไปที่ขาแล้วเด็กใช่ป่ะ
ขามันร้อน ใช่ครับ
ห้ามมันอยู่ตรงนี้แล้วเว้ยเฮ้ย เอาขามา
ครับ
เอาขามา ทำแบบนี้ ดูเพี้ยทำขามันดู
หมดแล้ว
มันจะหมุนไปทางนั้นทำไมหมุนไปทางนี้ เพี้ยมันขามันเดียววะ
ใช่ใช่หน่อยใช่ใช่
ผม อืม
วิญญาณเลย เอาบุญมาร้อนหรือมันเจ็บ
มันร้อนมันออกร้อนนะคะหลวงพ่อ
มันออกร้อนเหรอ
ค่ะ
มันต้องการอะไร มันยังไม่พอใจเหรอ
เอาเป็น
อ้าว ปู่ย่าตายายเอ้ยออกไปจากร่างลูกหลานได้แล้ว มาเกาะมาเกี่ยว แล้วก็ ทั้งตระกูลมีปัญหา ต้นตระกูล เลิกล้มล้าง เลิกได้แล้ว ล้างระบบได้แล้วออกไปเอาบุญแล้วก็ เอากุศลแล้วออกไปจากร่างนี้
นี่แหละมูลนี่แหละ
ไอ้พวกนี้เหรอ
จ้ะ
เดี๋ยวตกลงกันก่อน
แต่ไม่ใช่ตอนนี้เพราะดูแลแม่อยู่นะคะ
แล้วใครดูแลแทนได้บ้างวะ
ต้องรออีกประมาณ2-3 เดือนนู่นนะคะ
2-3 เดือนผีทั้งหลาย ผี ตั้งใจฟังให้ดี อีก 2-3 เดือนจะมาบวชให้แล้ว ออกไปทั้งตระกูลเลย บรรพบุรุษต้นตระกูลมารับทราบเดี๋ยวนี้ เขาจะบวชให้ หลังจากนี้ไปอีก 2-3 เดือนจะมาบวชให้แล้ว ห้ามไปอยู่ใน
3 เดือนหลวงพ่อเอา3 เดือนเพราะว่า
3 เดือนเขาจะมาจัดการให้ ผีวงตระกูลทั้งหลาย เอาบุญกุศลและออกไป ห้ามอยู่ในร่างนี้เด็ดขาด สัจจะตามนี้ มันไม่ยอมมันทวง แต่ว่าถ้าเธอจะบวชให้มัน มันก็จะต้องไป
3 เดือนอีก3 เดือนหลวงพ่อมาเพราะว่าคิดว่าจะมาอยู่
3 เดือนเขามาแล้วตั้งใจฟังให้ดี ไอ้พวกผีทั้งหลาย วงตระกูลบรรพบุรุษ
อืม
ลูกหลานจะมาบวชให้แล้วจะได้ไปเกิดกันเอาบุญหลวงพ่อไปด้วย ออกจากร่างนี้นะการวันนี้ ไม่ได้3 เดือน3 เดือน3 เดือน เบายัง
ก็เบาอยู่เบา
ตามตกลง
แต่
ห้ามเบี้ยวนะเว้ยตัวใครตัวมัน
ไม่เบี้ยว ไม่คิดว่าแล้วอีก3 เดือนก็ต้องคนที่เขาดูแลแม่เขาไม่สบายตอนนี้
ไม่เป็นไร3 เดือนก็มาแล้วกันไปบอกคนในครอบครัวบอกว่ามึงช่วยดูแม่ก่อนเราจะมาบวชให้พวกผีตระกูลไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาทั้งหมด
ค่ะ
เอาวิญญาณทั้งหลายเอาบุญหลวงพ่อไปให้อิ่มหนำสำราญไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทุกข์ไม่ทรมานไม่หิวไม่กระหาย ไม่ใช้จ่ายคืนมาให้หมด
เคสที่8ครับ
เบายัง
เบาไหม
เดี๋ยวนะคะคุณน้ำมนต์
ให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้ด้วยครับ
ไม่เบาอย่างตอนนี้
ตอนนี้ก็เบาอยู่ค่ะ
เบาไหม ขยับไปอีก
พอ โล่งหน่อยยัง
ก็โล่งนิดหน่อยค่ะแต่ว่าก็ยังหนักๆอยู่
ตามสัญญาไปจุดธูปบอกปู่เวทด้วยบอกว่า ตั้งใจทำให้จริงๆไม่หลอกไม่
ไม่หลอกหรอกค่ะ
หลอกไม่รู้
เพราะว่าคิดไว้แล้วไง
คิดอย่างเดียวไม่ได้ไปบอกกับปู่เวทด้วย
ก็ ไม่ใช่ยังดูแม่อยู่ก็กะว่าอีก3 เดือนจะมา
ไปบอกปู่เวทนู่นไปจุดธูปบอกเขาบอกว่าทำให้จริงๆจังๆไม่หลอกไม่ล่อ
ไปจุดธูปบอกปู่เวท
เอาว่ามาแค่นี้